โอ้โห ตีจริงๆ เล็บก็ไม่ตัด
โอ้ my god เมื่อกี้นั่งแท็กซี่แล้วพี่แท็กซี่เขาบอกว่าลงขวาเลยนะครับแต่พี่ก้าอยู่ทางข้างคนขับนึกออกใช่ปะซึ่งข้างคนขับมันต้องออกซ้ายแล้วออกขวาคือมันต้องยังไง
เราก็ต้องลุงขอโทษนะครับ
ได้เหรอ
ข้ามแท็กซี่
เออข้ามคนขับอะก็ลงขวานี่
จังหวะตอนนั้นคือคิดแล้วก็ พี่ก้าจะออกยังไงวะสวัสดีค่ะพิมก็อตซิลล่า คลิปนี้วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวทิปกันที่ประเทศจีนดูเหมือนจีนไหม ดูตัวอักษรจีนๆแต่ว่าร้อนมากเลยประเทศไทยวะเอ้ยเราไม่ได้อยู่ไทยเราอยู่จีนเออช่วงนี้เขามีกระแสเที่ยวทิปกันใช่ไหมใน Facebook เที่ยวทิปคืออะไรครับพี่ก้า
เที่ยวทิพย์คือการเที่ยวแบบที่คิดว่าเที่ยวแล้ว
เที่ยวแบบหลอกๆ
เพราะว่ามันมาจากคำว่าอิ่มทิพย์ไง
อ่า
อิ่มทิพย์คือการที่ไม่ได้กินเลยแต่รู้สึกอิ่ม
แต่ก็รู้สึกอิ่มอ่าประมาณนั้นด้วยความสถานการณ์แบบนี้ไปไหนไม่ได้เราก็ต้องพยายามไปเที่ยวในรูปแบบของเราให้ได้นั่นก็คือมาซุปเปอร์จีนค่ะ ซุปเปอร์จีนนะหวังจงหวังซุปเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ
เฮ้ยพิมพ์อ่านจีนออก
ไม่มันมีภาษาไทยตรงนู้น
อ้าว
คือตรงเนี้ยมันก็จะแบบมันตลกมากไว้ทุกคนตรงเนี้ยมันก็จะแบบมีร้านอาหารจีนมีร้านอาหารจีนแต่ว่าอยู่ตรงข้ามสถานทูตเกาหลีซึ่งสถานทูตเกาหลีน่าจะโซนๆตรงนู้นวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวทิปกันนะคะทุกคนคิดซะว่าตอนนี้เราอยู่ที่จีนแล้วเรากำลังจะมาหาของกินแปลกๆในซุปเปอร์จีนอะไรอย่างงี้เออวันนี้แต่งตัวแบบสุดยอดมาก ถ่ายรูปค่ะเราคิดว่าเราอยู่จีนไงเที่ยวก็ต้องแต่งตัวหน่อย
你好，你好，一人喝杯奶茶好吗？给你翻译了。
เขาได้คุยกับเราปะ
ไอชาค่ะ
คะ
ชาไข่มุก
อ๋อ
天气天气热，
อ๋ออากาศร้อนๆต้องกินชาไข่มุก
哎，哎，OK 吗？
โอเค <laughs> คุยรู้เรื่อง <laughs> ได้อยู่เอาล่ะยังไม่ทันเข้าก็ชวนเรากินชาไข่มุกแหละเอาแก้วหนึ่งค่ะสั่งไว้เดี๋ยวเข้าไปดูของข้างใน คนจีนทั้งนั้นเลย <laughs> ของแบบว่าแปลกๆเยอะมากคือพี่มันไม่เคยไปเที่ยวแบบโซนจีนเลยก็เลยไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ถึงจะเป็นคนเชื้อสายจีน <laughs> แต่ถามว่ารู้คำเดียว <laughs> พี่โมรู้ปะ
มากกว่าคำหนึ่งแล้วกันน่ะ
ไม่ควร ไม่ควรเช่าตึ๊ดตึ๊ด <laughs> เช่าร้านค้าขายของเออหิวเลย
อ๋อ มันก็ไปได้นะ
<laughs> นี่มันมีอย่างเงี้ยชอบความจีนตรงที่ว่ามันมีของแปลกๆเยอะมันจะมีของที่แบบเหมือนสำเร็จรูปแกะออกมากินได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอะอย่างเงี้ย เหมือนอันเนี้ยแกะแล้วกินได้เลยอะนึกออกว่า
อะไรอะไรวะน่ะ
มันคืออะไรยังไม่รู้เลย
มันคือคือปีกไก่มั้งไก่หมาล่าอะไรอย่างเงี้ยปะ
เออว่าเป็นปีกไก่
มันจะมีความแปลกเยอะคลิปนี้จะไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเท่าไหร่เพราะว่า safety first เอออยากกินอะไรวันนี้พิมพ์พาทุกคนเลี้ยง
มันไม่มีคำบอกเลยว่าอะไรคืออะไร
นั่นแหละเรามาเที่ยวจีนไงตอนนี้เราอยู่จีนเออเราก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยววันนี้เราก็จะแบบซื้อของในซุปเปอร์แล้วก็กลับไปตั้งตี้กินกันที่สตูเหมือนเดิมเนาะ
มาเป็นอันเลยอะ
<laughs> เยอะอ่ะ
เออพอจะจับมันก็เป็นเท้าอะแบบงอๆอยู่อย่างเงี้ย
อ่ะเลยหยิบพี่โมอยากกินอะไรมีเนื้อมีอะไรแบบเยอะมากตะกร้านี้มันพิเศษนึงมัน two in one มันถืออันนี้ได้แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ลากได้ นี่ นวัตกรรมไหม เดี๋ยวเราเดินกัน
สงสัยอันเนี้ยไอ้ตะ
ลูกอมเหรอ
มันเขียนว่า beef tablet ลูกอมเนื้อเหรอ
บีบ ลองไหม
ลองดู
เออ ได้ยินปะ
มามาเลยเมื่อกี้
เออ
สนิทกัน
อยากกินอันไหนเรียกเลยนะเป็นอย่างนี้เป็นแบบอันเล็กๆงั้นเดี๋ยวพิมพ์ลองอันอ๋อขอบคุณค่ะ
เฮ้ยน่ากินอยู่นะ
เป็นชานมไข่มุกตาหมีนมหมี อืมอร่อยอยู่ใช้ได้นี่พิมจะเอาอันนี้หน่อยละกันมันคือขาไก่น้ำผึ้งมั้งเพราะมันดูแบบมีน้ำผึ้งอ่ะ
แหวกให้พี่เห็น
มันมองไม่ค่อยเห็นอ่ะ อ่ะลองอ่ะลองนี่มีไข่เป็นไข่ไข่อะไรก็ไม่รู้อ่ะดูดิอันนี้ยังไม่ได้ปอกด้วยนะ อันปอกแล้วก็มีอันยังไม่ปอกก็มีแล้วก็ไข่ขาวไข่ดำ <laughs> เอาไหนดีอ่ะมันมีเยอะมากเลยอ่ะเลือกไม่ถูก อันนี้พิมก็งงว่ามันคือเนื้อของคนนี้หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่ใช่ไหม
เขาคงไม่เฉือนเนื้อตัวเองมาขายหรอก
<laughs> เนี่ยเห็นปะแบบมันคืออะไรเขาเป็นเนื้อของคนในรูป
ว่าเป็นเนื้อของคนในรูป
เออคนในรูปมีผลอะไรกับ product อาจจะใช่ก็ได้นะ
เขาเป็นดาราเหรอหรืออะไรใครรู้คอมเมนต์อาจจะเป็นดาราที่ดังมากๆก็ได้แต่ว่าเราไม่รู้จัก
รู้จักแต่หวังอี้ป๋อ
ใครวะรู้จักแต่ปอณัฐวุฒิ
นี่มันอะไร
นั่นดิคืออะไรก็ไม่รู้อยากลองปะล่ะลองอ่ะอันนี้พิมก็อยากลองพิมก็ไม่รู้มันคืออะไรเรามี
ก็ได้
Google Translate ผ้าคีริ้วมังสวิรัติหรือว่ามันเป็น feel แบบว่าอาจจะนวัตกรรมปะเหมือนแบบเป็นเครื่องในวัวแต่ทำมาจากของมังมังพี่โมกินได้ปะ
เนื้อวัวปลอม เนื้อวัวปลอม
ได้ผ้าคีริ้วชอบกิน
อ่ะมาได้แล้วหนึ่ง
หมายถึงคีริ้วของวัวนะไม่ใช่ผ้าคีริ้วที่ไว้ถูพื้นนะ
<laughs> นี่นี่มีอย่างนี้มีอย่างนี้ด้วย
โอ้
ขาคากิขาหมูดูดิ
เท้าหมู
เอาเนาะอ่ะเอาแล้วก็มีเหมือนดับแบบเงี้ยเป็นไส้กรอกอันนี้อันหนึ่งไม่รู้คืออะไรอยากลอง
Product ประเทศจีนเนี่ยถ้าเป็นไส้กรอกมีความเสี่ยงสูงทุกอันรสชาติไม่โอเคอะไรเงี้ยเอาอะไรมาใส่ก็ได้แล้วปั่นรวมแล้วก็เอามาใส่ไส้มันก็เป็นเกรดต่างๆในประเทศเขา
จริงเหรอ ลองด
นี่มันวันกาชาปองชัดๆ
ู ใช่ไม่รู้อะไรเลยศูนย์อ่าหนึ่ง product เขาสีสันสวยเนาะ
แล้วดูหน้าตาไข่มันดิ
<laughs> นี่ตรงนี้คือมาม่าคนละถ้วยไหมยังไงเราก็ต้องกินในนี้ด้วยกันอยู่แล้ว
นี่ต้องเอาเกมแน่นอน
มันคือ พับจี เหรอหรือ Free Fire หรืออะไร
พับจีนะ
น่าจะ พับจี ใช่ไหมข้างใน
ไม่รู้เผื่อได้เต็มโค้ด
เออ <laughs> จากจีนเลยนะอ่ะวาง
ได้มาแล้วนี่เขาบอกว่าอันนี้อร่อยเป็นรสไก่
ได้กันคนละกระป๋องแล้วเนาะนี่เป็นเลซากุระ อ่ะอยากรู้
อ่ะอันนี้ขอเพิ่มอีกอันหนึ่งอันนี้เขาบอกว่าไปจีนต้องลองกินเออมันเป็นไส้กรอกข้าวโพด
คืออะไร วันนี้เจ๊พิมพ์เลี้ยงเอง <laughs> ไอเนี่ยผลไม้อันเนี้ยคือผลอะไรไม่รู้ เดี๋ยวขึ้นเทคอีกที <laughs> บังคับตัดต่อหาข้อมูล
อะไรวะมันคืออะไรวะ
เออไม่ อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
อ่าคล้ายๆกุนเชียงหรือหม่ำบ้านเราอ่ะ
หรอ
เออเป็นเนื้อข้างใน
อันเนี้ยคือเหมือนแบบเป็นหมูสามชั้นเลยอ่ะ
แปลให้หน่อย
สวัสดี
ใช่เหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้ไปดูเครื่องดื่มกันมาน้ำจีนเห็นพีชไม่ได้เห็นพีชแล้วพิมต้องกินพิมเป็นคนชอบกลิ่นพีชมากชิม
ไม่กล่องนี้ได้ไหม
คนละกล่องปะเออ
ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้
ผมท้าทาย มันดูแบบขลังอ่ะ เหมือนยาหม่องอ่ะ
เหมือนยันเหมือนกล่องไม้ขีด
ลอง
พี่โมอยากลองอันนี้เพราะ
มันดูน่าจะเป็นนม
เพราะมันดูแบบเป็นไอติมยิ้มให้มีวิปครีมบนหัว หนักเด้อเยอะเด้อ เวลาแบบไปร้านที่มีตะกร้ากับไม่มีตะกร้าแบบที่มีตะกร้าเราจะซื้อของเยอะกว่าเออเราดูบิลเลยดีกว่าเดี๋ยวกลับไปกินกันที่สตู เก้าร้อยหกสิบแปดบาท
อ๋อเหรอ
ตามธรรมเนียมถ้าจะกลับไปกินสตูต้องโดด
อ่ะก่อนสตูกันตึง
เตรียมกันโดดดิไม่โดด
อ้าว
อ่ะหนึ่งสองสามเจ๊
โดดคนละทีเหรอ
อ่ะมันต้องกลับกลับสตูกันเย้
เอาไหม
ตอแหลมาก
ไป ขึ้นรถ
เออ ถึงบ้านแล้วพร้อมกับการต้มมาม่าไปแล้วงงสีต้นตอนไหน <laughs> นั่นแหละมาซื้อของมาเยอะมากเก้าร้อยกว่าบาทแพงไหมก็ถือว่าใช้ได้
มันไม่ตึงเหรอ
ไม่ต้อง <laughs> มันไม่ไม่มีคนแล้วอ่ะอ่ะตึงตึง ตึงตึงพร้อมกันไหม <laughs> พร้อมกับมาม่าในมือคนละถ้วยเอาจริงๆปะของพวกนี้ไม่เคยกินเลย
ปกติไม่สันทัดกับอาหารจีนเท่าไหร่
นี่มันน่าจะเป็นรสไข่เค็มแน่เลยว่ะเอ็กยอกอะเห็นปะ แต่มันเป็นแบบแห้งของพี่โมเป็นอะไร
เขาบอกว่า hot beef noodle
ของพี่กา
พูดถึงอะไรเป็นอ่าบะหมี่ไก่อะไรก็ไม่รู้ที่พนักงานบอกว่าอร่อย
เดี๋ยวเราก็จะกินมาม่าพร้อมกับพวกนี้ที่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด <laughs> เอ้ยน่ากิน ดูน่ากินไหมกินแล้วนะคะภาษาจีนคืออะไรวะกินแล้วนะจ๊ะ อืม อืมมันก็นวลๆอยู่นะเผ็ดบางๆนวลๆไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ของพี่กาเป็นไง
รสชาติเหมือนมาม่าหมูสับบ้านเราจริง
อ๋อเหรอเผ็ดไหมกลิ่นมันดูเผ็ดมากเลย
มีแต่กลิ่น
มันไหน
แล้วก็กลิ่นเนื้อแล้วก็ไม่มีเนื้อด้วย
อ่ะ ถ้าแนะนำอยากจะให้กินตามหรือไม่ให้กินตาม
กินมาม่าหมูสับดีกว่า
<laughs> ของพี่กาอยากให้กินตามไหม
ๆก็กินมาม่าหมูสับก็ได้
ของพิมก็ว่าใช้ได้นะแนะนำอยู่อีกอย่างแพ็กเกจมันน่ารัก <laughs> มาทุกคนเริ่มต้นมื้อนี้ด้วยกันแด่มื้อเย็นของเรา <laughs> มาโจน
ต้น
อร่อยเฮ้ยเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะอร่อยมากเหมือนแบบเป็นนมตาหมีที่มันแบบว่ามีความหวานเลเวลที่พิมพ์ชอบนะเออพิมพ์ชอบมากอันนี้แนะนำสิบคะแนนเต็มสุดยอดชอบของพี่โมเป็นไง
กลิ่นเหมือนไอติมวานิลาแต่พอกินเข้าไปแล้วเหมือนเวย์โปรตีนผสมโยเกิร์ตแล้วเป็นกลิ่นวานิลาหน่อยๆอืมนั่นแหละ
อันนี้คือน้ำเก๊กฮวย
เอาเหรอ
เก๊กฮวยเลยอันเนี้ย
กล่อง
ขังขัง
จีนจีนอ่ะดีดีดี
ดีเนาะสิ่งต่อไปที่พิมอยากลองก็คือคากิคือแบบไม่รู้ไม่เคยกินอะไรแบบนี้เราจะแบบช้อนกลางกันเออ มันดูแข็งมากเลยอ่ะมันเหมือนฟอสซิลเลยอ่ะไม่น่ากินเลย เดี๋ยวพิมจะหั่นแบ่งๆโอ้โหแข็งมาก ลำบากเนาะ เอาจริงๆอ่ะเขาคือแกะแล้วก็ให้มือแทะแทะแต่ทีเนี้ยเราอยู่ด้วยกันหลายคนอยากลองกินก็ต้องวิธีนี้แหละที่จะไม่ให้เสี่ยงโดนดราม่าด้วย <laughs> ลำบากไหมอ่ะลองอ่ะ
ก็
เนื้อแห้งๆ
หนังขาหมูอ่ะ
อืมหมูพะโล้อ่ะ
จะตัวแย่มากแต่รสชาติได้อยู่ มาอันนี้คือตีนไก่พริกพริกอะไรไม่รู้น่าจะหม่าล่าแหละ อ๋อ มันคือแบบว่าเป็นซองเล็กๆหลายๆอันคิดว่ามันเป็นแบบว่าแบบหยิบกินได้เลย
โอ้โห ตีจริงๆเล็บก็ไม่ตัด
โอ้ my god โอ้ มา กลิ่นดี รสชาติดีอืมอันนี้ก็ใช้ได้นะ texture ไม่ไม่แย่ถ้าเปรียบเทียบกับอีขาหมูใช้ได้เลยอันนี้ชอบ
เฮ้ยชอบว่ะ
อันนี้เป็นน่องไก่น้ำผึ้งเห็นปะ กล้ามขึ้น เออนี่มันจะเป็นแบบแท่งไก่อย่างงี้
อ๋อมาเป็นน่องเลยนะ
เออมันเป็นน่องมา เนื้อมันแห้งแห้งอะแห้งเหมือนแบบมันคือเนื้ออบแห้งแหละใช่อืม เฉยๆเค็มๆถ้าใครชอบเค็มก็ลองดูมาไข่ที่มีเปลือกอยู่นะ นี่คือไข่ที่ยังมีเปลือกอยู่อันละสิบบาทเออจุ่มจุ่มจุ่มมันเน่าเปล่า ไม่หรอกเนาะ
อืม
ได้กินไหม <laughs> เออสภาพน่ากลัวมากเลย
มันเสียแล้วอ่ะดูดิ
มันไม่เสียมันกินได้เนื้อข้างในมันแบบมันเหมือนต้องผ่านการแช่อะไรสักอย่างมาก่อนอะโอ้โห
อือหือ
เชิญพิมพ์เลยครับ
อะไรเจ้าของช่อง
ไข่อะไรก็ไม่รู้อืม แต่มันมีกลิ่นปลายลิ้นที่มันแบบเหมือนกลิ่นกำมะถันหรืออะไรไม่รู้อะกลิ่นที่แบบ มันกินได้อะรสชาติมันก็เป็นไข่แล้ว กลิ่นสักอย่างที่แบบส่วนตัวไม่ชอบมาลองอันนี้ ก็ไข่เหมือนกัน เริ่มแบบน่าอีแล้ว <laughs>
หรอนี่คือไข่เหรอเหี่ยวเหี่ยว หล่นรัว
โอ้โหแข็งแข็ง เออโอ้โหไข่พะโล้ อืมอืมไม่ไม่กลิ่นความหวานขึ้นมาเหมือนไข่พะโล้บ้านเราใช้ได้มาลอง โอ้กินจนน่าจะเป็นไข่แล้วแต่ texture เขามันแข็งหมดเลยนะ อืม ลองนี้เลย
ทำไมอ่ะ
มันแห้ง อันนี้ดูมีความเผ็ดๆเนาะเออ กลิ่นหม่าล่า อืมอืมอืม อืมอร่อยสุดเลยพูดเลยมันมีความหอมพะโล้มีความเผ็ดที่แบบถูกใจชอบแต่ texture มันก็แย่นิดนึงมา
อันนี้เป็นปลาต้ม
อืม มาต้ม
อันนี้เป็นปลาเล็กในซอสไม่รู้มันแปลมาอย่างนั้น
มาลองคนนี้อะเขาอาจจะเป็นเจ้าของบ่อ
ของบ่อปลา
เดี๋ยวสมมติเขามีแบบว่า เอฟ ซี มาคอมเมนต์ด่า <laughs> จบสิ้น มาดูกันครับ อุ้ยกระดาษอู้กระจายไปหมด อืมกลิ่นบางๆดีนะมันก็จะดูเป็นป่าป่า
อ่า
แบ่งขากินแล้วดูดิ <laughs> ไม่เลอะไม่ใช่พิมพ์จริงๆว่ะอืมชึบชึบเป็นอย่างนี้
โอ้โห
อืมอันนี้มันจะเค็มๆส่วนอันนี้มันจะมีกลิ่นเผ็ดนิดนึงก็กินได้กินกับข้าวต้มจะอร่อยสำหรับบินนะทั้งสองอันเลยลองสุ่มๆเลือกดูแล้วกันมันมีอีกหลายรสชาติมาก เคยกินปะแกะยังไง
ไม่ ไม่เคยครับอือหืออือหือ
โอ้โห กระเด็นไปไหนอะพิมไม่รู้มันคืออะไรแต่มันมีรูปเห็ดพิมเลยคิดว่าน่าจะเป็นไส้กรอกเห็ดน่าจะนะเตดึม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  ก็ไส้กรอกเค็มๆนะแล้วก็อ๋อมันน่าจะมีเนื้อเห็ดหอมตรงนี้มั้ง น่าจะใช่
ไม่ใช่ว่าเขาหมายถึงว่าไอ้นี่เป็นแบบเลี้ยงแล้วเห็ดจะงอกออกมา
เชื้อรานะ
กินไปแล้วงอกในท้อง <laughs> อันนี้ที่กาบอกอร่อย
ใช่
มันเป็นไส้กรอกข้าวโพด จึง
ปิ้นนะปิ้น
เฮ้ยหอมข้าวโพดหอมมันนมข้าวโพดอะเพื่อให้ทุกคนได้กินกัน อู้
อุ้ย
เห็นเนื้อข้าวโพดเลย อืมมันก็คือไส้กรอกหมูที่มีความแบบมีกลิ่นนมข้าวโพดอะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อีกสามอันเป็นเนื้อก็ให้น้ำมอรีวิวเลย
อันนี้ใครบอกว่าเป็นอะไรนะ
ผ้าขี้ริ้วมังสวิรัติก็เลยงงๆว่าสรุปมันจะเป็นเนื้อหรือจะเป็นมัง
หมาล่าพุ่งใส่จมูกเลยครับคีริ้วอ่ะคีริ้วในก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
นะ
อืมคีริ้วเค็มๆคีริ้วเลยอ่ะแบบที่เรากินกันคีริ้วเนื้อวัวเลยอย่างนั้นนะฮะ
texture โอเค อ่ะลองอันนี้
เค็มไปหน่อย
ส่วนใหญ่เค็มเหมือนมันเป็นแบบของที่ต้องเอามากินกับข้าวกับข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยพอรสชาติมันค่อนข้างเค็มนะ
ต่อไปครับไม่รู้คืออะไรครับ
เออนี่ไม่รู้คืออะไรไม่กล้ากิน ทำไมทำหน้างั้น พริกเหรอกลิ่นแรงมากอะ
อือหือ
เหนียวมากเนื้อปะหมูเป็ด
หรือเป็นผัก
เหมือนเนื้อแดดเดียวมั้งไม่แน่ใจว่าเนื้อหรือหมูแต่แบบ
แต่แม่งแห้ง
แห้งแล้วเหมือนเนื้อแดดเดียวที่เป็นแผ่นๆอะ
อ่ะลองอันนี้ beef tablets แปลว่าเม็ดเนื้อ
แปลว่าโต๊ะเนื้อ
ไม่นะมัน table อืม
อะไรวะเนี่ย
อ่า
คอนอกอด
เออเหมือนคนอแบบใส่น้ำซุปอย่างนั้นน่ะ
โอเค
ในบรรดาสามอันชอบอันไหนสุด อันนี้อร่อย
กินเล่นมันจะคาวก็ไม่ใช่จะหวานก็ไม่เชิง
อ๋อมันมีรสหวานด้วยเหรออันนี้คือแนะนำให้ซื้อตาม
อันนี้ดีกว่าไอ้สองอันนั้นช่างมัน
อ๋อสำหรับสายเนื้อ
อันนี้
เมื่อกี้กินอันเนี้ยหน้าตาในกล้องพิมพ์ก็แบบดูกลางๆครับนั่นก็คือเลยอะ
<laughs> คือพิมพ์กินพิมพ์ก็รู้สึกแบบมันแข็งๆไง
ลองมั้งเลย
เออ
เห็นพิมพ์กินนิ่งๆ
ถ้าแต่มันไม่ได้แย่ขนาดแบบแมงโกลาซี่แย่กว่า
ลองดีกว่า
<laughs> แต่ว่าอีอันที่แย่อะคืออันแรกอะอันเนี้ยแย่กว่ากลิ่นแย่มาก
ไหนลองอธิกาว่าช็อกโลก
เออ นั่นไงถ่ายพี่โมดิ <laughs> อยากเก็บ react ตะกี้มากเลย ตะกี้พี่โมทำหน้าอย่างงี้เว้ย <laughs> ทำหน้าอย่างเงี้ย
สัมผัสได้มันคือเปรี้ยวอ่ะ
ไม่เปรี้ยวด้วยเหรอ
อืม
อ่ะอันนี้คนละครึ่งกับพี่ก้าอันนี้แย่สุดมาพิมพ์ถ่ายให้อันนี้คือกลิ่นแบบอะไรไม่รู้อะ พี่ก้าเล่นใหญ่มาก พี่โมไปเยอะ
พี่ว่าอันเมื่อกี้แย่กว่า
จริงเหรอ
อุ้ยอันนี้มันกำมะถันอะไรไม่รู้ว่ามันสารเคมีอะผงปูนอะไรอย่างเงี้ย
มันมัน แต่ตะเกียคือมันแย่กว่าตรงไหนวะพี่โม <laughs> คือรู้สึกมันเลเวลพอๆกันเลย
แค่รู้สึกสัมผัสมันดีกว่าอย่างน้อยมันมีบางอย่างที่ดีอ่ะสัมผัสดีกลิ่นแย่ส่วนอันก่อนหน้านี้สัมผัสก็แย่กลิ่นก็แย่
อ๋อ กลิ่นก็ <laughs> อันนี้อร่อยสุดอีอันที่มันเป็นเผ็ดๆอ่ะขึ้นภาพอีกทีอันนี้อร่อยสุดเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะเดี๋ยวจะรีวิวที่เหลือสงสารพี่ก้าวทรมาน
อันนี้ดีสุด แก้หวยแก้หวย
ตะกี้พี่โมก็แซวเนี่ยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ออกอย่าให้เขาเห็นทิ้งก็ทิ้งดิไม่อร่อยกันบอกเดี๋ยวไม่อร่อยสภาพพี่ก้าก็คือไม่ไหวแล้วยอมแพ้คือพิมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ว่าอร่อยอะแต่แบบว่าพี่ก้าอาจจะ sensitive เกินไป
อาหารมันกลิ่นอับอะสุญญากาศ
มันเป็นการแบบสูญญากาศไงมันเป็นการถนอมอาหารไม่เป็นไรนะคะ
ฝากที่เหลือด้วยไม่เอาแล้ว ทรมานมากเลยคลิปเนี้ย ไม่หนุกเลย
อร่อยมันก็มีแต่พี่โมบอกว่าแต่น้อยกว่าอันที่ไม่อร่อย <laughs> คลิปนี้ไม่ได้มาหาของอร่อยมาหาของได้แบบเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตคุยกันเลยปะล่ะ
ลองให้รู้
เออลองให้รู้
จะได้รู้ว่าไม่ควรลอง
เออถ้าเกิดเราชอบเราจะได้ไปซ้ำแต่ถ้าเกิดอันไหนที่เราไม่ชอบเราจะได้ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับมันจะได้รู้ว่าไม่ต้องกินอีก
ไข่ต้มที่มากกว่าแค่ต้มน้ำมันก็มีจริงๆนะ
ขอพูดอีกหน่อยนะมันเหมือนไข่ต้มที่แบบตกลงไปในดินในขี้ดินขี้ทรายแล้วไม่กินอะ
ไม่มันเป็นกลิ่นสารเคมีเว้ยอันเนี้ย การันตีความไม่อร่อยเลยแต่ว่าอีอันเนี้ยอร่อยพูดสามรอบแล้วนะลองกินกันเดี๋ยวถ้าเจออันไหนอร่อยเดี๋ยวให้กินเผื่อจะฟื้นคืนชีพอันนี้เป็นเลซากุระ
ทำไมดมขนาดนั้นนะ
มันเหมือนมันอะไรไม่รู้ เหมือนจะเบอร์รี่ก็ไม่ใช่ ไม่มันมีความแบบชมพูชมพูด้วยนะ
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
เอาได้กินเนี่ย
วันนี้คลิปนี้ใกล้ๆแอบกัน สงสัยไม่ได้กินของอร่อยแล้วเปลี่ยนไปอีกคน พี่โม
เอาแล้ว
กินแล้วอารมณ์ดีเหรอ
ซึมเลยวันนี้เป็นคลิปที่แบบถ่ายแล้วซึมมากเลยไม่หนุกไม่อะไรเลย
เอาอะไรให้พี่กินวะเนี่ย
มันคือรสชาติอะไรวะ
มันจะซ่าก็ไม่สุดจะสตรอเบอรี่ก็ไม่ใช่
มันจะเปรี้ยวใช่ เหมือนบ๊วยเหมือนอะไร อันนี้มันกลิ่นมันรสแปลกๆ ไม่รู้อะโอเค อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ แต่แพงมากเลยนะซองละเจ็ดสิบบาท แพงกว่าเลไทยนะ เพราะมันเป็นเลจีน แกะให้หน่อย
เราให้คนป่วยแล้ว
<laughs> ระหว่างนี้ก็จะแกะอันนี้ด้วย วันนี้คุณหยาบคายนะคะคุณสนเพชร
อะไรครับเนี่ย
กินข้าวกันไปเลย
คืออะไรวะกลิ่นบ๊วยเหรอเนี่ยมี texture ชมพูชมพูเหมือนกัน
ไหน
มันก็ดูสวยดีนะ
คันหัวเลย
ขอเหรอ บ้านเขาไม่มีอะไรจะกินแล้วเหรอวะ
มันเหมือนบ๊วยอ่ะพี่โมเคยเห็นเป็ดเหรอตอบสิว่าไม่เคย ไม่เคย
เป็ดแบบไหนอ่ะไม่เคย
เออไม่เคยอย่าพิมพ์ทำให้ดู
ให้ไปนอนตรงอื่นได้ไหม
เนี่ยเป็ด กินเข้าไปได้
หน้าตาตลกด้วยนะ
มันคือเหมือนบ๊วยอ่ะพี่โมลองกินได้ไหมอ่ะอ่ะนิดเดียวพอสงสารชี้พร้อมกันสามสองหนึ่ง เอาไหน
ถ้าจำใจต้องเลือกจริงๆพี่ขอเลือกอันนู้น
เอ้าแต่พิมชอบอันนี้มากกว่านะนั่นแหละวางไปพักเบรกด้วยสิ่งที่พิมพ์ชอบดีกว่าน้ำพีช ชื่อดึง อืมอืมอืมได้ได้ก็เป็นน้ำที่มีกลิ่นพีชอาจจะเพราะกินหลายอย่างมามากแล้วมันก็เลยเหมือนแบบรสมันไม่ได้ชัดขนาดนั้นแต่กลิ่นพีชชัดมากมาอันนี้อันนี้น่าจะช่วยเราได้มันดูเป็นเหมือนแบบว่า
น้ำเหมือนนม
white chocolate
อย่าทรยศเรานะ
อันนี้พี่โมอยากกินด้วยนะ อืมอ่ามันเป็นน้องเห็ดอย่างนี้เป็นช็อกโกแลตน้องเห็ด อืม
อืม
อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย รู้สึกล้างตะกี้ได้หมดเลยอันนี้มันเป็นน้ำน้ำแตงกวาหรือน้ำฟักสักอย่างพิมเคยกินแล้วอร่อยพิมชอบ ให้คนป่วยกินน่าจะดี ทำไมอร่อยเหรอ มันก็เป็น feel แบบน้ำแบบหวานหน่อยๆหอมๆอะไรเงี้ยก็ถ้าใครไม่รู้จะกินอะไรก็แนะนำใช้ได้แล้วก็อันนี้คือของแถมมาเออคิดว่ามันมีไส้ไหม
ไม่น่ามี
ไม่มีจริงจ้ะ อืมเป็นขนมปังที่มีกลิ่นบางอย่างก็โอเคหอมๆถ้าพิมพ์แนะนำเลยนะทั้งหมดที่กินมาวันเนี้ยลำดับหนึ่งเลยนะสิ่งนี้ พี่โมก็ให้ลำดับหนึ่ง
มันคือนมนะ
หน้าตามันดูไม่ค่อยน่าอร่อยแต่มันอร่อยชอบชอบลำดับสองคือไอ้ไข่เผ็ดอันนั้นอะเออขึ้นรูปให้อันนี้แล้วก็พี่โมก็แนะนำอันนี้
ลำดับสองครับชอบกินเครื่องใน
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าดี
ลองดูกินกับข้าวกินกับข้าวต้มน่าจะอร่อยพี่ก้ามีไหมในเมื่อเราเป็นหนูทดลองให้ทุกคนดูแล้วอะเราก็ต้องแบบแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนดูอะมีไหม
อยากอยากให้คนดูไปลองดูใช่ไหม
ไปลองกินดู
ไอ้ไข่ปูนนั้นอะไอ้ไข่ในน้ำปูนอะ
เอาอันที่มันอร่อยเลยแบบไปกินตามไม่ผิดหวังแน่อะไรอย่างเงี้ย
ไส้กรอกข้าวโพดเลหรือว่าขาไก่
ไม่อยากแนะนำอะไรเลยอะ
อ้าว
โอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีคนตายไปแล้วหนึ่งคน <laughs> ก็ถ้าเกิดใครอยากลองกินของที่พิมกินวันนี้ก็ไปซื้อได้ที่ร้านหวังจงหวังเดี๋ยวพิมจะแปะ location ให้ใต้คลิปแล้วกันเขาก็ไม่ได้สปอนอะไรเราหรอกแต่ว่า <laughs> อยากลองก็ลองได้ <laughs> ก็มีหลายอย่างมากมีมาม่าของแห้งถ้วยชามลำหายขนมขนมน้ำเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยของจีนคือส่งตรงจากจีนเลยเจ้าของก็ต้องเป็นคนจีนก็ถ้าเกิดใครอยากลองก็ไปตรงนั้นได้อยู่ตรงข้ามสถานทูตจีนนะเราวันนี้เช็คชื่อกันหน่อยไม่ได้เช็คชื่อกันนานนานหลายคลิปแล้วเช็คชื่อว่าอะไรดีวะ
ไม่ใช่มะม่วงก็ลวงได้นะครับ
เออเอาคำนี้เลยไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะครับ
เหมือนคนข้างหลังนั่นไง
อย่างที่บอกมันก็มีทั้งของที่มันอาจจะมีที่ไม่ถูกปากเราแต่พิมรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าไปลองดูเราก็เกิดมาครั้งเดียวก็มีอะไรให้ลองก็ลองเถอะเราจะได้รู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบ
เพื่อนเพื่อนน้ำแตงกวาดิลองดูลองดู
เนาะงั้นฝาก
<laughs> อ่ะลองกิน
ก็หอมอยู่
<laughs> ทำไมเหมือนมีพิมพ์คนเดียวที่กินแล้วมันอร่อยมันเป็นไง
มันมีเค็มตอนท้ายอ่ะเออมันเค็มแบบนิดนึงอ่ะงงว่ามันมาจากไหนอ่ะ
เค็มด้วย หรือว่าลิ้นเราพังกันหมดแล้ว คนเคยเห็นเป็ดปะ
ไม่ใช่แค่เห็นเคยเป็นแล้วด้วย
เป็นละเออกินดีมาตายมาโชว์อย่าลืมไปลองนะ